ละครสั้น FC เรื่อง บ้านครอบครัวสไตล์มินิมอล คาเฟ่ คาเฟ่คาเฟ่ โอ้ยอย่าพูดเลย วันนี้เช้าอากาศสดใสดี ว่าแต่พ่อฉันไปทำงานแต่เช้าแล้วเหรอ ฉันยังไม่รู้เลย ป่านนี้พ่อเธอตื่นแล้วมั้ง ฉันยังไม่รู้ด้วยสิ นี่จิมมี่ จิมมี่นอนตกเตียงอีกแล้วนะเนี่ย ไม่รู้ว่าหัวโขกหรือเปล่า จิมมี่ลูกตื่นได้แล้วลูก จิมมี่ แหม สบายเลยนะเนี่ย นอนน้ำลายเยิ้ม จิมมี่ตื่นได้แล้วลูก ไปอาบน้ำ จิมมี่ จิมมี่ตื่นได้แล้วลูก จิมมี่ เฮ้ย เป็นอย่างนี้ทุกวันขี้เกียจตื่น จิมมี่ ตื่นได้แล้ว จิมมี่ จิมมี่ตื่น ลุกขึ้นไปอาบน้ำ อ้าว พ่อออกไปทำงานแล้วสิ ฉันยังไม่รู้เลย โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ จิมมี่ โอ้ย จิมมี่ ค่ะแม่ค่ะแม่ตื่นแล้ว อาบน้ำ แล้วแม่ลากหนูมาห้องน้ำทำไม หัวโขกจนเจ็บหมดแล้ว ตื่นสายอ่ะ อาบน้ำ โอ้แม่แม่แม่ไม่ปลุกหนูดีๆอ่ะ โอ้โห ไม่ปลุกดีๆเลยนะแม่ ก็แม่ปลุกดีๆแล้วแต่เธอไม่ยอมตื่น โอ้โห เอ้ย โอเค เสร็จแล้ว นี่เสื้อชุดหน้าร้อน ทำไมเราต้องใส่ถุงเท้าด้วยเนี่ย ลูก ถ้าใส่ถุงเท้าเข้าไปอีกมันร้อนนะคะ แล้วนี่หนูใส่เสื้อกาวน์แล้วนะนี่ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะแม่ โอ้โห อาหารอ่อมช่วยเลยนะคะ นั่งไปเลยลูก แม่คะ ว่างดีจ๊ะ แม่คะ หนูอยากได้ตุ๊กตาที่เป็นชินามอนนะคะ มินิมอน มินิมอน โอ้ยจะเอาอะไรกันตั้งหนาเนี่ย จะขนให้มาเต็มบ้านยังไงลูก เอ๊ะ กับ กรรมตามทันแล้วเหรอวันนี้ อาหารเสร็จแล้วจ้า อร่อยมากเลยนะอันเนี้ยอร่อยจริงเหรอล่ะคะแม่ อร่อยจริงค่ะ ขอลองชิมหน่อยสิคะ อร่อยมากเลยค่ะแม่ ซอสน้ำจิ้มได้นะจ๊ะลูก โอ้โห ซอสมะเขือเทศจิ้มแล้วอร่อย ยำยำยำ ยำ นี่เรามีวิธีอย่างหนึ่งที่เราจะให้กินข้าวหมดเร็วๆอะไรล่ะจ๊ะลูกหนูมีวิธีให้หนูกินข้าวหมดเร็วๆคือการ หนูต้อง กินข้าวแบบโง่คนเลยอ่ะ โอ้ลูก ระวังติดคอนะจ๊ะ ตักทีเดียวกินหมดเลย โอเคอิ่มแล้วค่ะแม่โอ้ไวจริงเลย ลูก ไปก่อนก็ได้เลยจ้ะ โอ้กินข้าวได้มอมแมนมากเลยนะใช่ไง อุ๊ยมีคนอยู่ แม่เดี๋ยวขอไปเดินข้างนอกนะคะ เดินแค่ตรงนี้นะจ๊ะลูกห้ามเดินไปไหน แม่หนูอยากได้จักรยานวางอยู่ตรงนั้นเลยจ้ะลูกอ้าวนี่ไงจักรยานเฮ้ ไม่เงง เอาประตูไม่เปิดทะลุมิ่งเข้าไปเลย ไหนดูสิ จริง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 ใกล้ๆฉันเอง ไหนอะอ้าวเจ๊คนนั้นหายไปไหน อยากเห็นหน้าเจ๊อะ ไม่ต้องมอง แม่เมนแม่โอ้เฮ้ย กล้าคุยเขาไหมเนี่ย สวัสดีค่ะสวัสดีจ้าหนูไม่ทำอะไรแค่ เจ๊คะเจ๊ ใครเจ๊ ฉันไม่ใช่ลูกเธอนะคะ ไปแล้วค่ะหนูไม่คุยด้วยละค่ะ เอาหลอกให้คุยดีว่า อ่าฮะโดนหลอกให้คุย คุยแค่กันแป๊บเดียวเจ๊งงเลย เล่นเสร็จแล้วค่ะแม่แป๊บเดียวจังเลยลูก ใช่หนูแค่ขับวนทีเดียวก็เข้าบ้านแล้วค่ะ ฮะ What อันนั้นแม่ยังงงเลยโอ้ย Oh what the No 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 โดดขึ้นบันไดเลยมินมินมิน วู โอ้ยแล้วเจอ ไหนก็ไปดูห้องแม่หน่อยสิว้าว เดี๋ยวขอดูแม่หน่อยสิว้าว แม่ทำงานอะไรเนี่ย ก็นั่งอยู่ดิ ยำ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 อ่ะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่อย่างนั้น แม่หนูขายตุ๊กตาแบบมินิมอลได้ไหมคะไม่ได้จ้ะลูก ตุ๊กตาที่แม่ซื้อมาทำไมลูกไม่เล่นล่ะ ตุ๊กตาตัวนั้นเหรอหนูเบื่อแล้วค่ะโอ้ยตุ๊กตาตัวนั้นที่แม่ซื้อมามันน่ารักนะ ว่าตอนนั้นลูกไม่ชอบตอนนั้นน่ะลูกชอบไม่ใช่เหรอ ตอนนี้หนูไม่ชอบแล้วค่ะไม่ได้อยู่ห้องนี้ว่ะลูกอยู่ห้องไหนลูกห้องแม่นี่ค่ะ โอ้โห มาติดเกมในคอมแม่อีก ใช่แล้วค่ะแม่เผื่อแม่เครียดแม่จะได้มาเล่นเกม โอ้ยลบออกเดี๋ยวนี้เลยถ้าอยาก เล่นเกมไปเล่นห้องนู่นนู่นก็เครื่องแม่มันดีสิคะ ลบออกยกเลิกแล้วค่ะ ไป โหลดเกมไปโหลดที่ห้องตัวเองนู่นโอ้ เกมไหนวะเนี่ย จิบจิบอ๋อ รู้แล้วรู้แล้ว นั่นนี่ รู้แล้ว เราอะได้ขโมยไม้ของแม่มาแล้วมาซ่อนตรงนี้ฮ่าฮ่า นี่นี่นี่ซ่อนไว้ตรงนี้ระเบียงแม่ไม่เคยเดินมาทั้งวันเลย นี่ไม่ วันนี้ผมจะมาร้องเพลงแบบแดนร็อกมากสุดๆเอาเพลงไหนดีนะ วิเอา อุ๊ยเพลงใหม่นั่นก็คืออีกี้มันเป็นสกอยนี่เพลงคือนี่คือท่าของกิกกี้เป็นไงเซ็กซี่ไหมล่ะนี่ โชว์ตูดด้วยไปไง โอเคถ้างั้นเรามาเริ่มกันเลย
กูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้ากูคนเดียวกูไม่อาจไหวแต่นี่คือกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาเป็นสเกิร์ตอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาเป็นสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่
มั่นคงเกินใครไว้ใจต้องที่นี่ @BN 99
work ไอ้มันจะมองว่ามันคนดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมี
DJ Joffrey.
กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาเป็นสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันจะมองว่ามันคนดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกทีแต่ว่าผัวจะมีอะไร กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อย ผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้จ้องไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันจะมองต้นมันดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ว่าผัวจะมี กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้จ้องไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันจะมองต้นมันดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ว่าผัวจะมี กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้จ้องไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันจะมองต้นมันดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ว่าผัวจะมีอะไร กี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้จ้องไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไอ้มันจะมองต้นมันดีแต่อยากมีสตรีจะเปลี่ยนไปเป็นเอิร์ธแอบมองเธออยู่ทุกที่แต่ว่าผัวจะมี
เอ๊ะเสียงอะไรดังโวยวายจัง เสียงอะไรดังโวยวาย
DJ Joffrey.
ลูกไม่นะลูก ไม่นะลูกแม่ ลูกมาอยู่นี่เลย อะไรคะแม่หนูเต้นเพลงอีกี้มันเป็นสกอยอยู่เนี่ยหนูกำลังจะเป็นสกอย โอ้ลูก ลูกพอเหอะอย่านะ เดี๋ยวแม่ก็โมโห แล้วมาใส่ได้เลย โอ้หนูขโมยมาตั้ง2 ทีแล้ว ลงมา ไม่ค่ะแม่เขาอยากร้องเพลงกูแล้วที่สกอยค่ะ ฮะ หูฟังปลอมในหู พอกลับมาแล้วจ้ะลูก ไหนอะลูก พ่อบอกว่าไปเล่นเถอะอยู่ดีๆมันบ้าไปแล้ว เอ๊ะ
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo
พ่อคะพ่อเป็นอะไรมากเปล่าทำไมถึงดีเข้าไป
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar.